สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการขอเล่นหน่อยครับ พบกับพี่ก๊อฟพี่อันนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องของเล่นนะครับ กล่องสุ่มเหมือนเดิมครับ สีสันสวยงาม อันนี้สีสดใสกว่าเดิมนะรู้สึก
ใช่สีพาสเทลมาก อันนี้เป็นคอลเลกชันของน้อง DIMOO
DIMOO นะ
ไอ้ DIMOO เรายังไม่เคยจุ่ม DIMOO ให้ดูเนาะแต่ว่าพี่อันแอบมีสะสม DIMOO ไว้นิดหน่อยนะคะ
ก็คือ เคยติดตามพี่ก๊อฟเคยบอกว่าพี่อันเนี่ยจะแอบไปสุ่มมา แล้วก็แกะเล่นเองก่อน ไม่ได้มาให้ดูผู้ชมนะ เพราะว่าอารมณ์รีบอ่ะ
รีบ
คือรอถ่ายไม่ทันก็แกะเลยอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับว่ามีแล้ว แต่งวดนี้ซื้อมาตั้งใจมาแกะให้ดูได้เลย
ใช่ให้ดูนะคะ DIMOO คอนี้นะคะเป็น DIMOO Weaving Wonders นะคะ ก็คือเป็นคอลเลคชันที่แบบถักทอความฝันอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งออกมาเมื่อตอนประมาณเดือนตุลานะคะ เช่นเดิมลงทะเบียนไม่ทัน แต่ว่าเขามีปล่อยให้จุ่มที่ช็อปแล้วก็ตอนนี้น่าจะก่อนที่เทปจะออกไปก็น่าจะทยอยปล่อยออกมาให้จุ่มแล้วนะคะ คราวนี้พี่อันก็เลยไปรับมา
โอ้
3 จุ่ม
มีทั้งหมด 12 ตัวแล้วก็มี Secret นะฮะ
ถูกต้องใน1 บล็อก มี secret แบบ A แบบ B ก็คือเหมือนเดิมมี secret ธรรมดา1ต่อ144 แล้วก็ super secret ก็คือ1ต่อ288
นี่นะฮะ เดี๋ยวดูกัน
คือ DIMOO เนี่ยเป็นคนเล่นเฉพาะกลุ่มมาก คนไทยก็ต่างประเทศนิยมเยอะนะ แต่คนไทยก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มนิดนึงที่เขาชอบ แต่น้องน่ารักนะ
อ่ะแกะเลยดีกว่าว่าจะได้ตัวไหน แต่ว่าก่อนจะแกะ อยากได้ตัวไหน
ตัวที่4
ตัวที่ 4 จากด้านบนนะ
Moonlight yes yes แน่กับอีกอันนึงเหรอ
นะครับ
จริงๆอ่ะ อยากได้ตัวที่4 5 6 ตัวที่6อ่ะ Star น่ะ น้อง Star เนี่ยน้องมีตัว
พี่อันก็จะดูจากตรงนี้นะฮะก็คือ
รอบนี้ไม่เอาน้องหน้ากล่อง
นี่
เอาละแกะเลยไหม
แกะเลย
อย่างเดิมน่ะ ถามว่าพี่อันจับมาจากบล็อกไหน จับยังไง เหมือนเดิมในบล็อกเราไม่รู้ว่าปนกับใครมาหรือเปล่า แต่คาดว่าเป็นบล็อกใหม่แล้วล่ะ จับจากกองเดียวกันนะคะแล้วก็ซ้ำไหมไม่รู้วัดดวง แล้วก็พี่อันก็เอาแบบน้ำหนักที่ไม่เท่ากันอ่ะ คิดเองเออเองอยู่คนเดียว
คาดว่าอย่างน้อยไม่ซ้ำอ่ะ
คาดว่านะพี่ เพราะหนูก็ไม่รู้ว่า พนักงานน้องๆที่ช็อปบอกเขามาเติมหรือยัง แล้วก็เขย่าแบบหนักบ้างเบาบ้างวะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย อย่าอาจารย์ อุ้ย ได้ตัวที่อยากได้พอดีเลย
ได้ตัว โอ้
เป็นไงล่ะเก่งไหมคะ
ใช่
ได้ตัวที่อยากได้พอดีเลย เย่เย่เย่ เฮ้ยเขาชอบตัวนี้จริงนะ บอกเลยอะเขย่าอยู่นาน แล้วตอนเขย่ามีแบบสาวๆอยู่ข้างๆอีกแก๊งหนึ่งเขามาเขย่าด้วยกันเขาก็ยืนคุยกันเราก็แอบฟังเขาอยู่ แล้วเขาก็ถามว่าอยากได้ตัวอะไรนู่นนั่นนี่ เราก็หันไปเผื่อกับเขาเล็กน้อยเราก็บอกเนี่ยเราอยากได้ตัวเนี้ย แต่ไม่รู้เขย่ายังไง เราก็เลยบอกว่ามันคงจะมีอ c เซสซอรี่ที่เป็นใบไม้อะคิดเองเออเองคนเดียว แล้วก็ได้
อ่ะตัวต่อไป
จะได้ไหมเนาะพี่ก๊อฟ ชอบอ่ะ
ก็ดีแล้วอย่างน้อย
จับปุ๊บเจอปั๊บ มันจะอะไรขนาดนั้น
ต่อไปใครเจอพี่อันก็เดินเข้าไปถามเลยพี่ช่วยเขย่าให้หน่อย รับรองว่า
ไม่รู้อะว่าจะได้ตัวอะไรนะคะแล้วแต่ดวงเลยอะแต่ถ้าให้จับอะไรนะคอที่อันบอกพี่ก๊อฟไปอะ คอแม่นๆอะ
มีความสามารถจับ
มอลลี่อะอยู่ไม่กี่คอนะคะ <laughs> พอมีความเป็นไปได้ คอมาโยกไม่เคยจับให้ดูเนาะว่าคอมาโยกเป็นยังไง1 2 3ปั๊มตีลังกาตัวไหนอะอุ้ยนี่น้องตัวสีเขียว น้องตัวที่เท่าไหร่พี่ก๊อฟตัวที่ 10พอดีเลย
10 ตัวที่10
น้องอะไรอะ Hunting Garden น้องน่ารักนะ
อืม
นี่มีอ c เซสซอรี่ด้วย
อ่า
เดี๋ยวไว้แกะให้ดูว่าน้องมีอะไรบ้างข้างในพี่น้องน่ารักอะเอาจริงๆอะทั้ง12จุ่มอะอันชอบหมดเลย
อืม
<laughs> คือยืนทำใจอยู่นานมากสาวๆแก๊งข้างๆพี่ดูดีๆสิมันน่ารักมากเลยนะ
ทำไมถึงชอบคอลเลคชันนี้อ่ะ อ่า
มันดูมีความมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งมากเลยอะว่า มีความเด็กน้อยอะมีความแบ๊วๆดูไร้เดียงสาดี
อ่า อืม
ไม่เหมือนตัวฉันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
พูดเองจัดการเองเนี่ยนะ
เออพูดเองเออเองจัดการเองนะคะ
อ้าวการ์ดหายอ้าว
อ่า
เฮ้ยจ้าจ้าจ้า ปั๊บปั๊มไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ ต้นไม้ทำไมเราได้แต่ต้นไม้ล่ะ
เป็นคนรักโลก
เป็นคนรักโลกรักสีเขียวน้องตัวที่เท่าไหร่พี่ก๊อฟ8
เออ อืม
น้องตัวที่8นะคะรักโลกมากเลยสีเขียวจริงๆน่ารักทุกอันนะ
อ่า
ไม่ใช่ตัวที่อยากได้อ่ะ
อืม
ต้องไปตามหาอีกแล้ว
อ่ะเรามาแกะตัวที่เราอยากได้พอดี
ใช่ไหมหนูบอกแล้วมันมีอ c เซสซอรี่2อันไหม
อืม อะไร
ดูสิดูมีอ c เซสซอรี่ด้วย
อ๋อเขามี accessory อ่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเขย่าแล้วเจออะไรกันชื้น มาดูตัวน้องดีกว่าพี่ก๊อฟ
อืม
ปั๊มปั๊มอุ้ย
อืมน่ารักน่ารัก
น้องน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย
อ๋อเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าเอ้ย น่ารักนะ
น่ารักอ่ะพี่ใส่เครื่องประดับก่อน
เออ เอาใส่เครื่องประดับนี่เขามีเครื่องประดับด้วยเหรอ
ใส่เครื่องประดับก่อน
โอ้
ดูทำมือให้เหมือนกันด้วย
ยังไงอ่ะ
ข้างไหนของพี่ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
อ๋อ
ซ้ายพี่อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้ได้เหมือนกัน
เอาซ้ายยังไง
อันนั้นนั่นทางนั้นแหละถูกแล้วค่ะ ทางเมื่อกี้อ่ะถูกแล้ว
เหรอ
เออใส่
นี่ทางนี้ถูกแล้วเขากลับด้านเออ
อ่ะเธอใส่ข้างนี้ข้างเห็นไหมเครื่องประดับต้องมีเครื่องประดับด้วย
มันจะบิน
น่ารักไม่ใช่พายเรืออยู่ในเมฆ
อ๋อนี่นี่นี่พายเรือเขาพายเรือ
เอ้ยน่ารักมากเลย
นี่พายเรือพายเรือไปไหน
ไม่รู้เก็บดาวบนท้องฟ้าอุ้ยจินตนาการ
เออ เอา วางไว้บนหัวพี่อันเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ น่ารักอ่ะเอาว่าชอบDIMOOตัวนี้ผ่านเลยชอบ
นะ ก็น้ำหนักไม่หนักมาก
ไม่หนักค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เบานะ แล้วก็ต้องบอกว่าโดยรวมก็คือสีสันเรื่องรายละเอียดเก็บละเอียดพอสมควร
สีชอบเลย
ก็ชอบไหมชอบไหมคุ้มนะ
ชอบอันนี้ชอบคุ้มสี
อ่า
สวย380 บาทคุ้มค่ะ1 จุ่มนะคะ
นะครับ เอาละครับใครที่ดูอะไรนะคอลเลคชันอีกทีเนี้ยขอชื่ออีกทีนะ
DIMOO Wedding Wonder Figure ค่ะซีรีส์ Figure ค่ะ
อืม นะครับก็เกิดใครกำลังมองดูว่าจะซื้อหรือเปล่าคุ้มค่าไหมคุ้มนะครับ
ซื้อคุ้ม คอนี้คุ้มมันบอกเลยเพราะคอก่อนหน้านี้ที่ประมาณ 3-4 คอที่แล้วอ่ะก็น่ารักแหละแต่ไม่รู้สิอันอาจจะชอบแนวมุ้งมิ้งแบบนี้มั้งคะก็เลยเชียร์ว่าคอนี้ควรเก็บให้ครบน่ารักมาก
อืม ครับผม ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสิ่งสำคัญครับถ้าอยากสนับสนุนช่องเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดอยากเป็นกำลังใจพวกเราสองคนนะครับฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับขอเล่นหน่อยครับ